โคดามะทราเวลเกมตะลุยโลก
โคดามะทราเวลเกมตะลุยโลก
คุณยามามูระคุณเซกินะและคุณมาโกโตะ โคดามะทราเวลยินดีต้อนรับครับที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือการเดินทางสู่กรุงเวียนนาออสเตรียไปชมกันเลยนะครับไปชมกรุงเวียนนาพร้อมๆกันเลย Traveler Check
ไปสู่เวียนนากันเลย
ขอต้อนรับสู่เวียนนา
ขอต้อนรับสู่เวียนนา เต้นรำไปทั้งใจกายทั่วสุดเหวี่ยงในเวียนนา กรุงเวียนนาออสเตรีย ด้วยความที่เมืองนี้เต็มไปด้วยวัฒนธรรมจึงกลายเป็นเวทีแจ้งเกิดของนักประพันธ์เพลงชื่อดัง ได้กลิ่นอายกรุงเวียนนาแบบนี้แล้วอยากจะมาดื่มด่ำกับบทเพลงของที่นี่บ้างไหมล่ะคะ สถานที่ท่องเที่ยว ก่อนอื่นเลยขอแนะนำโบสถ์เซนต์สตีเฟนเวียนนาเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความรักแม้แต่โมซาร์ทก็ยังมาแต่งงานที่นี่เลยค่ะ และเมื่อเดินขึ้นบันไดไปทั้งหมด343ขั้นของหอคอยทิศใต้นี้ขึ้นไป ฟังนี่สิคะได้ยินเสียงบทเพลงสายลมที่พัดไปมาด้วย ต่อไปก็มาชมพระราชวังกันค่ะ นี่เป็นวังของราชวงศ์ฮัมเบิร์ก เป็นราชวังที่มีอายุถึง640ปีแล้วเครื่องใช้ต่างๆที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นของใช้ประจำวันของอลิซาเบธเพื่อรักษาความงามให้คงอยู่จึงต้องคงขนาดเอวไว้ให้ต่ำกว่า50เซนค่ะ
คุณโนมิจิดูไว้นะครับ
อย่าเสียมารยาทสิ
<laughs> ศิลปะ ต่อไปเราจะไปชมพิพิธภัณฑ์แสดงงานศิลปะ MQ กันค่ะ ที่คนนิยมมากก็คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะเลโอโพ ที่นี่รวมผลงานของอีกอนชีเลอร์และจิตรกรชาวออสเตรียที่มีอยู่ทั้งหมดคุ้มค่ามากเลยนะคะ แหล่งอาหาร ต่อไปก็มาดูร้านอาหารของกรุงเวียนนาบ้าง มีลายเซ็นของนักแต่งเพลงด้วย มาดูทางนี้กันสิคะว่ามีลายเซ็นของหัวหน้าโคดามะคุงด้วยหรือเปล่า
อ๋อเจ้าของร้านขอให้เซ็นนะถึงกล้าเซ็นนะ
ไปเซ็นเมื่อไหร่เนี่ย
<laughs> ไม่มีอะไร <laughs> เขิน
เมนูที่เบโธเฟนชอบมากที่สุดก็คือซุปเบียร์ทานกับเนื้อส่วนมารีอังโตเนตชอบทานเค้กนี้ที่สุดถึงตอนนี้ก็ยังเป็นเมนูหลักของร้านอยู่ค่ะ ต่อไปก็พักดื่มไวน์ในเวียนาวูดบาร์ฮิริเจนส์ กิ่งสนที่ถูกแขวนไว้หน้าร้านเป็นเครื่องหมายบอกว่าที่นี่มีไวน์ใหม่เป็นการบอกให้ลูกค้าทราบ ความจริงแล้วที่นี่เป็นบ้านที่บีโธเฟนอาศัยอยู่ได้ดื่มไวน์พร้อมๆกับฟังเพลงเพราะๆอิ่มทั้งกายและอิ่มทั้งใจเลยนะคะ ค่ะทุกท่านอยากจะมาฟังเพลงเพราะๆและดื่มด่ำกับเสน่ห์ของเมืองด้วยกันไหมคะโคดามะทราเวลขอแนะนำที่นี่เลยล่ะค่ะ
ว่ายังไงครับ สนใจกันหรือเปล่าครับ
เป็นเมืองที่สวยงามมากเลยนะครับ
ฮิวริเจนก็ดีไวน์ก็รสชาติน่าอร่อยนะจะบอกให้
อืม <laughs> ค่ะ
แล้วยังมีโอเปร่าอีก
เป็นไวน์หมักใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ลานเต้นรำก็มี
ค่ะ
ครับ
มากมาย
ครับ
เห็นแล้วอยากไปหรือยังล่ะครับ
อยากไป
อยากไปค่ะ
อยากไปสิครับ
ค่ะอยากไป
อยากไปทำอะไรกันครับ
ดื่มไวน์ใหม่นะคะ
ผมเคยดูเด็กประถมเวียนนาร้องเพลงประสานเสียงนะครับผมอยากร้องด้วย
ลองร้องให้หน่อยได้ไหมครับ
<laughs> อยากร้องเหรอครับ คือ
อ๋อ แล้วคุณมาโกโตะล่ะครับลองดิ
ยอดเลยค่ะให้ความรู้สึกเหมือนได้เป็นพระราชาอยากจะไปอยู่ที่นั่นนะคะ
อ๋อ ครับตอบพร้อมกันอยากไปหรือเปล่า
อยากไปค่ะ
อยากไปค่ะ
ไม่ได้
อืม
ทำไมไปไม่ได้เนี่ย
อ้าว
นั่นก็เพราะว่าทุกท่านยังไม่รู้เรื่องกฎหมายของกรุงเวียนนาออสเตรียกันเลย
อ๋อ
ถ้ายังไม่ได้เรียนรู้ให้เข้าใจจากที่นี่จะไม่อนุญาตให้ เดินทางไปเวียนนาเด็ดขาด
โอ้
ไม่ไปครับ
เพราะว่านี่เป็นกฎของโคโดมะทราเวลของเราครับยืนยัน เริ่ม Traveler Check ข้อแรกชมกันเลย Traveler Check ครับ
ที่นี่ก็มีมรดกโลกเหมือนกันนะคะพระราชวังเชิญบรุน พอถึงฤดูร้อนก็จะย้ายจากพระราชวังฮัฟเบิร์กมาใช้ที่นี่เป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวที่มาเวียนนานิยมกันมามากเลยทีเดียวค่ะ และในบริเวณพระราชวังนี้มีสวนสัตว์จักรพรรดิอยู่ด้วยนะคะที่นี่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 1752 เป็นสวนสัตว์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกค่ะสัตว์น่ารักน่ารักพวกนี้ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี เราเข้าไปดูในพระราชวังกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ขนาดแค่ห้องโถงก็ต้องถอนใจเพราะความสวยงาม พระราชวังฮัฟเบิร์กยังคงเหลือความรุ่งเรืองให้เห็นมารีอังโตเนตเองก็เคยอาศัยอยู่ที่นี่ Traveler Check พระราชวังเชิญบรุนนะคะพระราชวังนี้ยังคงใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบันคิดว่าเขาใช้ทำอะไรคะ
วังเชิญบรุนงดงามมากใช่ไหมครับ
อ๋อ
อะไรในวังแห่งนี้ที่ยังคงใช้งานอยู่ ลองช่วยกันคิดหาคำตอบขึ้นมาสักอย่างนะครับ
หอภาพศิลป์คิดว่าน่าจะใช่นะครับ
อ๋อ
หอศิลป์นะครับครับผม
อ๋อรู้แล้วค่ะ
อ๋อ
โรงแรมใช่
ใช่ ฉันก็ว่างั้นอ่ะขอตอบว่าโรงแรมก็แล้วกันนะคะ
อ๋อทราบครับทราบ
กันผมขอเปลี่ยนเป็นโรงแรมด้วยคนได้ไหมครับเนี่ย
งั้นตอบโรงแรมเหมือนกันตามนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
งั้นไปดูคำตอบกันเลย
ใช่ค่ะ
Traveler Check
อะไรกันนะที่มรดกโลกพระราชวังเชิญบรุนยังคงใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบันนี้
เป็นมรดกโลกด้วยเหรอ
ไม่ใช่อาคารเก่าหรอกเลยเนี่ย
ทำมรดกโลกเป็นโรงแรมได้เหรอเนี่ย
ที่พระราชวังเชิญบรุนมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเยือนไม่ขาดสายใกล้ๆกับจุดขายตั๋วให้นักท่องเที่ยวที่ประตูทราบไหมคะว่านี่เป็นประตูอะไรนะ มันคือประตูทางเข้าที่พักอาศัยรวมค่ะพูดง่ายๆก็คือมรดกโลกพระราชวังเชิญบรุนมีห้องพักให้เช่าอยู่ด้วยล่ะค่ะ
โอ้ นึกไม่ถึงเลยจริงๆนั้นเนี่ย
เพราะเป็นมรดกโลก
อ๋อ
พระราชวังเชิญบรุนมีทั้งหมด4ชั้นเท่านั้นชั้น1กับชั้น2เป็นพื้นที่สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนส่วนในชั้น3 4นั้นตอนนี้เป็นที่พักอาศัยของครอบครัวทั้งหมด190ครัวเรือนค่ะ
โอ้
ที่จริงน่าจะเข้มงวดกว่านี้ไม่ใช่เหรอครับ
โห
มีเงื่อนไขคือผู้อาศัยจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะ
แต่ อ๋อเลยเข้าไปอยู่
อ๋อ
โอ้ค่ะ
ได้
อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าที่พักในมรดกโลกเป็นยังไงใช่ไหม
ครับ อยากครับ
ไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
Traveler Check
และนี่คือห้องพักชั่วคราว ของพระราชวังเชิญบรุนที่ทุกท่านอยากสัมผัสค่ะ และผู้ที่จะเข้าพักเป็นคนแบบไหนกันแน่นะ
เชิญเลยครับ ที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนนะครับเชิญชมครับ
ผู้ที่มาต้อนรับก็คือฟิลิปคุงผู้ที่มีรอยยิ้มแจ่มใส อายุ 25 ปีเป็นนักศึกษาค่ะ เราจะเข้าไปรบกวนเขาหน่อยนะคะแสงสว่างส่องเข้ามาในห้องอย่างเพียงพอจากทางหน้าต่าง และก่อนอื่นเลย เขาจะเลี้ยวเข้าไปทางซ้ายดู ที่นี่คือส่วนของห้องรับแขกค่ะ ตั้งแต่พื้นจรดเพดานก็ยังดูเป็นพระราชวัง นอกนั้นพอมองออกไปนอกหน้าต่าง ก็จะเห็นสวนสนที่สวยงดงามของพระราชวังแห่งนี้ ค่ะเรามา Travel Check กันเลยนะคะอะไรกันนะที่ห้ามทำในห้องพักพระราชวังเชิญบรุนแห่งนี้นะ
เริ่มเลยนะครับ
ฟิลิปคุงชอบเล่นกีตาร์ค่ะหรือว่าห้ามไม่ให้เล่นกีตาร์กันนะ หรือว่าห้ามไม่ให้วาดรูป หรือจะเป็นข้อนี้หรือเปล่า หรือว่าห้ามไม่ให้จัดดอกไม้ไว้ที่ริมหน้าต่าง หรือห้ามไม่ให้ทำอาหารภายในห้องพัก ค่ะแล้วข้อไหนกันแน่นะที่เป็นข้อห้ามทำเมื่ออยู่ในห้องพักพระราชวังเชิญบรุน
มาดูแผนภาพกันหน่อยนะคะพอเปิดประตูเดินเข้าไปตามหาก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วส่วนในห้องแรกฝั่งขวามือก็จะมีห้องน้ำกับห้องอาบน้ำอยู่นะคะและนี่คือห้องอาบน้ำค่ะไม่มีประตูนะคะ
อืม อ๋อ
อ๋อเหรอ
ไม่มีอ่างอาบน้ำมีแต่ฝักบัวอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
อุ้ย
ห้องคุณแม่กับห้องฟิลิปคุงอยู่ในพื้นที่2 LDK ก็เท่ากับ100ตารางเมตรค่ะ
กว้างนะครับเนี่ย้
โอ
ค่ะคุณแม่
นะ
อืม
เป็นคุณครูสอนที่โรงเรียนดังนั้นฟิลิปคุงเลยเข้ามาอยู่ที่นี่ด้วยส่วนเรื่องค่าเช่าพักก็
ต้องแพงแน่เลย
ค่าเช่าพักที่นี่400 ยูโรต่อเดือนค่ะ
ถูกมากเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
คิด
ค่ะ
อืมค่ะ
ว่าในสี่ข้อที่เสนอไปก่อนหน้านี้อะไรคือข้อห้ามของที่นี่ลองพิจารณาดูนะครับ
ค่ะ
ฉันคิดว่าอาจจะเป็นดอกไม้ก็ได้นะคะเพราะถ้ามองมรดกโลกจากข้างนอกนั่นทำให้ภูมิทัศน์ที่มองเข้ามาดูแล้วไม่สะอาดตาอะไรแบบนั้นนะคะเลยคิดว่าน่าจะห้ามไม่ให้วางอะไรไว้ที่หน้าต่าง
ภูมิทัศน์ใช่ไหม
แบบนั้นนะคะ
คำตอบอยู่ที่นี่เรียบร้อย Traveler Check
เทเวอร์เช็คมาดูคำตอบกันเลยนะคะ อ๋อ ฟิลิปคุงเล่นกีตาร์ไปรบกวนคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ไม่ผิดนะคะคำตอบอยู่นี่ค่ะ วางดอกไม้ที่หน้าต่าง
อ๋อ
เพื่อรักษาภูมิทัศน์ของมรดกโลก
อ๋อเหรอ
ดังนั้นจะมีกฎข้อห้ามไม่ให้วางของต่างๆไว้ที่หน้าต่างค่ะ หากต้องการอาศัยอยู่ที่นี่ จะต้องทำตามกฎข้อห้ามนี้นะคะ มีกฎต่างๆเยอะเลยค่ะ ฟิลิปคุงเองก็มีความรู้สึกยังไงนะ ที่มาอยู่ในมรดกโลกแบบนี้ ลองไปถามดูดีกว่านะคะ
เป็นความรู้สึกที่วิเศษมากเลยนะครับ ที่นี่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ในอดีตพระราชวังนี้มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายผมดีใจนะครับที่ได้มาอยู่ที่พระราชวังแห่งนี้ครับ
เก่งมากครับ ตอบทีเดียวถูกเลยเยี่ยมมากแต่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องวางสิ่งของ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สัตว์ก็ห้ามเลี้ยงเหมือนกัน
อ๋อนี่ค่ะ
มีหลายเรื่องเลยนะครับที่ทำไม่ได้ แต่ก็มีความสะดวกสบายทุกอย่างนะ
ครับวันนี้เราจะมาเสนอกฎน่าสนใจให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับก่อนอื่นมาดูนี่ก่อนเลยครับ
ครับ นี่ครับนี่ครับพระราชวังแอนเดอร์เซน
ใช่ที่ไหนเล่าพระราชวังอัลกาเทน
อ่ะ ใช่ที่ไหนเล่านี่ไงฉันจดเอาไว้หมดแล้วไง
เงียบไปเลยไม่ต้องพูดแล้วแก
อะฮะ
เลิกพูดสับสนสักทีเดี๋ยวก็มั่วกันพอดีพระราชวังอัลกาเทนนะครับ
ไอ้คู่นี้ พระราชวังอังกอเท
แล้วนี่นะครับเป็นโรงเรียนยอดฮิตของเด็กประถมในญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับคิดว่าเป็นโรงเรียนของใครกันครับ
น ครับ ของใครครับ
ที่นักเรียนประถมชื่นชอบกันมากครับ
อืมอ๋
อืมยังไงยังไง
อรู้แล้วล่ะค่ะ
อ๋อ
โรงเรียนประสานเสียงเวียนนาค่ะ
อ๋อจริงด้วยครับ
อืม
โรงเรียนประสานเสียงเวียนนา
อ๋อใช่
แต่ว่าคำตอบจะเป็นอะไรกันแน่
ครับ
โอ้โห
ครับใช่แล้วครับ ตอบถูกต้องนะครับโรงเรียนประสานเสียงเวียนนาเรียกได้ว่าเป็นที่รักของคนทั่วโลกจริงๆนะครับ ปัจจุบันโรงเรียนแห่งนี้รับสอนเด็กประถมตั้งแต่อายุ 10 ถึง 14 ปีรับสอนเด็กๆจากทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นตอนนี้ก็มีเด็กญี่ปุ่น3 คนกำลังเรียนอยู่
โอ้
ก็เป็นแบบนี้ละครับ ครับดังนั้นเรื่องราวของเราวันนี้ก็คือดูครับ
นี่ครับ
เรื่องของโรงเรียนประสานเสียงเวียนนานั่นเองครับครับมาดูกันว่าโรงเรียนเวียนนาแห่งนี้มีเรื่องอะไรให้พวกเราได้ดูกันบ้างก่อนอื่น
อ้าวทำไม ครับ ครับ
เรามาดูตารางเวลาเรียนกันก่อนเลยครับอ๋ออยู่ที่นี่แล้วครับ
ครับนี่ครับ นอนตอน 6:45 น.นะครับ
ไม่ใช่ตื่นต่างหากไม่ใช่นอน
แล้วก็ทานอาหารเช้าเวลา 7 โมงถึง 7 โมงครึ่ง
จากนั้นก็ไปวอร์มเสียง
แบบนี้ครับ
ครับ โรงเรียนประสานเสียงเวียนนาการร้องเพลงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
นี่ครับ แล้วก็ฝึกร้องเป็นตัวเลขนะครับ
ครับเด็กญี่ปุ่นครับ
นี่คนญี่ปุ่นครับ
โอ
นี่ครับ
้
ครับ
อ๋อ
มีอยู่3 คนนะครับนี่คือคนแรกและนี่ก็คือคนที่ 2นะครับมั่วมั่วมั่ว
นี่มันครูต่างหากเรา มองยังไงเป็นคนญี่ปุ่นหัวหยิกจ้ะ ใช่ที่ไหนกันล่ะบ้าเหรอ
อ้าว ไม่ใช่เหรอ
เขาเป็นครูเป็นครู
ครูนะครับ หลังจากสอนเสร็จแล้วครูมีสภาพอย่างที่เห็นนี่นะครับนี่ครับ
ไม่ใช่กำลังสอนอยู่ อ้าวในที่สุดก็ได้เวลาอาหาร
ทุกคนก็จะมารวมตัวกันนะครับนี่ครับ
ทานอาหารร่วมกันครับ สดใสดีนะครับ
แล้วก็เมนูอาหารนี่
เยี่ยมไปเลย
อ๋อ
คือนี่ครับนี่ครับ น่าทานนะครับ เห็นไหม
โอ้ยของว่างน่าทานจังเลยอ่ะ
Meatloaf
ครับ
Consommé soup mashed potato และตบท้ายด้วยเค้ก เติมอาหารได้ฟรีด้วยนะครับ
จริงเหรอเนี่ย
ถึงอย่างนั้นที่โรงเรียนเวียนนาก็มีกฎต่างๆมากมายเลยทีเดียวครับมาดูกันครับ
เราได้นำมาให้ชมด้วยนะครับ
เริ่มที่นี่ นี่ครับก่อนแสดงคอนเสิร์ต ห้ามดื่มจุดๆๆเด็ดขาด
โอ้
ครับ ห้ามดื่มอะไรครับดื่มอะไรล่ะ
นั่นสิคุณมาโกโตะทราบแล้วนี่
น้ำอัดลม
ห้ามน้ำอัดลมนะครับ
ค่ะ
อ๋อจริงด้วย
น่า
อ๋อจริงด้วย
นะ ชีสฟองดูหรือเปล่าชีสฟองดู
เออใช่ค่ะ
ชีสฟองดูมันดื่มได้ที่ไหนล่ะครับดื่มไปก็ลูกคอตายเลยครับคุณห้ามดื่มน้ำมันเหนียวๆเพราะเสียงมันจะไม่ออกมาไม่ครับไม่
อ๋อ ไม่ออก
เด็กตัวเล็กๆไม่คิดจะทำอะไรแบบนั้นหรอกครับ
<laughs> ติดคอ ครับ
คำตอบของเราก็คือนี่ครับ
เอ้
เพราะอะไรเหรอฮะ
ยฉันถูกอ่ะ
เพราะจะทำให้เรอได้นั่นเองครับน้ำอัดลมทำให้
เรอนะเรอ
โอ้ใช่
เรอครับ
ก็เลยห้ามครับ
เลอมากด้วย
จริงของเขานะ
นะ
นั่นสินะ
ใช่ใช่จริงของเขา
ครับมาดูกันต่อเลยนะครับอันนี้เป็นกฎอีกข้อหนึ่ง ห้ามออกไป
อะไรนะอะไร
นั่นสิอะไรเอ
อะไรนั่น่น่ะสิอะไร
ย ห้ามโกนขนหน้าอกออกไปหรือเปล่าเด็กยังไม่มีแล้วครับ
เออ
ยังไม่มีนะครับ
อย่าแหยง
ขนหน้าอกไม่เกี่ยวกับการร้องเพลงแต่เด็กประถมยังไม่มีขนหน้าอกกันหรอกนะครับอันนี้ไม่ใช่กฎนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเด็กๆโตขึ้นแล้ว
เสียงแตกหรือเปล่าคะทำให้เสียงเปลี่ยนไป
เสียงเปลี่ยนไปเหรอครับเก่งมากครับ
ค่ะใช่
ถูกต้องแล้วครับ
โอ้
ผมตอบใกล้เคียงนะมีขนหน้าอกก็แสดงว่าโตเหมือนกันไงคุณก็มันคนละเรื่องกันเลยนะครับถ้ามีอาการเสียงแตกเด็กผู้ปกครองและครูจะต้องมาพบกันแล้วก็ปรึกษาเรื่องของเด็กคนนั้นๆอย่างเช่นเสียงเปลี่ยนร้องไม่ได้จะเป็นต้องให้ผู้
เก่งจัง ครับ
อ๋อเหรอ
ปกครองทบทวนว่าจะทำยังไงกับเด็กต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับ
เข้าใจนะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้ขอจบลงแค่นี้ครับ
ครับผมจบ เอาละครับทุกท่านพิธีกรภาคสนามของเราพร้อมแล้ว
ครับ
ตอนนี้โคดามะคงอยู่ในงานเต้นรำเวียนนาเพื่อหาประสบการณ์การเต้นรำของออสเตรียไปชมกันเลยทเวโลเช็คโคดามะคุง
พอฤดูหนาวที่ยาวนานเริ่มต้นขึ้น งานเต้นรำของออสเตรียก็เริ่มขึ้นเช่นกัน ตั้งแต่ธันวาคมจนถึงมีนาคมในออสเตรียจะมีงานเต้นรำมากถึง300งาน ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มจนถึง 11 โมงเช้าจะเป็นเวลาของงานเต้นรำที่ไหลเลื่อนไปเรื่อยๆ
หวัดดีครับผมโคดามะครับผมได้มาที่ออสเตรียแล้วนะครับก็เลยอยากหาประสบการณ์ในงานเต้นรำกับเขาสักหน่อยหนึ่งครับ
ที่ที่โคดามะคุงไปนั่งเครื่องบินจากกรุงเวียนนาไปประมาณ1 ชั่วโมงก็จะถึงเมืองงดงามที่ล้อมรอบด้วยเทือกเขาแอลป์อินสบรัก เมืองแห่งเทพนิยายในประวัติศาสตร์ที่อัดแน่นไปด้วยผู้คนจากทั่วโลก อีกทั้งการเต้นรำยังนิยมมากในเมืองนี้ด้วย ว่ากันว่าที่นี่เป็นต้นกำเนิดของงานเต้นรำเลยล่ะค่ะ ใช่แล้วเมืองนี้เป็นเมืองแห่งการเต้นรำนั่นเอง ดังนั้นโคดามะคุงจึงตัดสินใจมาเรียนการเต้นรำที่เมืองแห่งนี้ล่ะค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีโคโดมะคุงยินดีต้อนรับนะ
อาจารย์โพไรเป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนเต้นรำแห่งนี้ นอกจากนั้นยังเป็นผู้ริเริ่มทำให้การเต้นรำได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการ ข้อปฏิบัติในการเต้นรำก็ได้รับการรับรองจากสังคมว่าสามารถทำได้ตามมารยาทถ้ามีสิ่งเหล่านี้ก็สามารถเข้าร่วมงานเต้นรำได้แล้วล่ะค่ะ
คู่เต้นของเธอนี่คือซินเวียนะเธอฝึกซ้อมเพื่อให้ได้ไปเปิดตัวที่งานเต้นรำใหญ่พยายามเข้าหน่อยนะ
ว้าวสวยจังเลยครับ ผมจะเต้นรำได้แบบพวกนั้นหรือเปล่าหนอ
ต่อไปโคดามะคุง
เดินทางไปข้างหนึ่งเท้าชิดนะถอยหลังอ้าวไปข้างหนึ่งเท้าชิดจากนั้นก็หมุนตัว ในงานเต้นรำเวียนนาต้องเต้นแบบนี้นะ
หน้าข้างเท้าชิดถอยข้างเท้าชิด ต้องพยายามเพื่อซินเวียคู่เต้นของเราให้เต็มที่หน่อยแล้วล่ะ
1 2เริ่มได้
อะไร 1 2
อ่ะ อ่ะ
อ่ะหมุน
ชิด
3 ชิดอ่ะ
อ่ะ ชิด เออจะไม่ไหวแล้ว
อ๋อครับครับ
อ้อ
ไปโอ้ย
แล้วโคโดมะคุงเต้นรำไปถึงไหนแล้วล่ะฮะตอนนี้
หมุน อ๋อ เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไปดูโคโดมะคุงกันดีกว่านะครับ
พอแล้วพอ นี่นะ
ในที่สุดโคดามะคุงก็จบหลักสูตรและมางานเต้นรำ
สิ่งสำคัญในงานเต้นรำออสเตรียก็คือคนหนุ่มสาวเพื่อให้มีสัมพันธภาพอันดีต่อกัน จึงจัดงานเต้นรำขึ้น งานเต้นรำจึงเป็นเหมือนงานเปิดตัว โคโดมะคุงเธอลองเข้าไปร่วมในงานเต้นรำดูไหมล่ะฮะ
ครับ
ในที่สุดก็ได้ออกโรงแล้วซินเวียรอโคดามะคุงอยู่แล้วค่ะ
ว้าวซินเวียสวยจังเลยครับ สูงด้วยอ่ะ
ค่ะมาเช็คเรื่องมารยาทกันนะคะ แล้วอะไรคือการเสียมารยาทเมื่อชวนผู้หญิงเต้นรำ โคดามะคุงเดินตามซินเวียขึ้นบันไดไป แล้วก็ พอเปิดประตูออกแล้วก็รีบเดินเข้าไปข้างในก่อนซินเวีย แล้วก็พอซินเวียยื่นมือให้จากนั้นก็ก้มหน้าลง จุมพีชเลยอ่ะ ค่ะข้อไหนกันแน่นะที่เสียมารยาทเมื่อจะเต้นรำกับผู้หญิงนะคะ
เพื่อให้ผู้ชายปฏิบัติตัวให้เหมาะสมกับผู้หญิงและยังเป็นการให้เกียรติผู้หญิงอีกด้วยข้อไหนเสียมารยาทไม่ทราบ
ผมว่าเกิดเข้าก่อนผู้หญิงมันน่าจะเสียมารยาทมากกว่านะครับ
เดินเข้าก่อนผู้หญิงเสียมารยาทนะครับ
ครับ ครับ ต้องเชิญให้เข้าไปก่อนผมคิดว่าอย่างนั้นครับ Lady First
อ๋อ คุณยามามูระเหรอ
ฉันคิดว่า ถ้าใส่กระโปรงสั้นไม่ใช่ชุดเดรสยาวนะคะผู้ชายก็ไม่ควรจะเดินตามหลังเวลาขึ้นบันไดใช่ไหมคะแต่ว่านะ
อ๋อใช่ใช่อืม
อืม
คะ
อืมอืม
ถ้าอยู่ในสถานที่แบบนั้นแล้วก็ผู้ชายเดินตามหลังมันก็เหมือนกับคอยระวังให้เวลาเดินขึ้นบันได
อ๋อ คอยระวังนะครับเห็นไม่เหมือนกับคุณเซกิสินะใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันคนละอย่างกันนะคะ
อ๋อเหรอครับ
เวลาเปิดประตูเนี่ยผู้ชายจะเข้าก่อนแล้วจะให้ผู้หญิงตาม
อ๋อ
อืม
ทีหลังใช่ไหมคะ
อ๋อจริงเนาะ
อย่างนั้นก็ไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ
ใช
คะ
โอ
ยัง่ไงก็ต้องให้ผู้หญิงไปก่อน
้ ก็คือให้ผู้หญิงตามหลังไม่ควรทำใช่ไหม
ค่ะคิดแบบนั้นนะคะ
คุณมาโกโตะล่ะครับ
ที่ผู้หญิงยื่นมือให้แล้วผู้ชายรับไปจุมพิษความจริงแล้วถ้าผู้หญิงยื่นมือให้ไม่ได้แปลว่าอนุญาตให้ผู้ชายจุมพิษได้แบบนั้นนะคะ
ก็คือผู้ชายไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้นก่อนได้รับอนุญาต
อ๋อ
ค่ะแล้วนั่นก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยไม่ควรจะทำแบบนั้นนะคะ
ครับใครจะถูกนะน่าสนุกจริงๆคำตอบอยู่นี่แล้วทเวลเลอร์เช็ค
ค่ะ
ข้อไหนนะที่เป็นการเสียมารยาทต่อผู้หญิงเมื่ออยู่ในงานเต้นรำนะคะ ผู้ชายเดินตามหลังผู้หญิงเมื่อเดินขึ้นบันไดอันนี้ก็ผ่านนะคะ ถูกต้องค่ะผู้ชายเดินตามหลังเพื่อเป็นการระวังให้ผู้หญิงค่ะ แล้วก็เวลาเดินเข้าในงานนะคะเดินเข้ากับผู้หญิงอันนี้ก็ผ่านค่ะ เดินเข้าได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะก็เพราะว่าหากมีอันตรายผู้ชายจะได้ช่วยปกป้องได้ทันเวลาไงล่ะคะ แล้วการประทับรอยจูบบนหลังมือนี้ อันนี้ใช่แล้วล่ะค่ะเป็นการเสียมารยาทมากๆเลยล่ะค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้การทำแบบนั้นเป็นการเสียมารยาทต้องแบบนี้
หา อ๋อ
เวลาที่ออกไปเต้นรำก็ทำตามอย่างที่สอนนี้รู้ไหม
ผมจะพยายามครับครู
ดี
ค่ะโคดามะคุงได้เรียนรู้จนครบแล้ว แต่พอเข้าสู่ลานเต้นรำจะทำได้หรือเปล่านะ อ๋อโคดามะคุงเต้นรำคู่กับซินเวียได้สมบูรณ์แบบเลยนะเนี่ยเท่จังเลยอะ พอได้มางานเต้นรำซินเวียก็ดูสนุกมากเลยล่ะค่ะ
งานเต้นรำนั้นไม่ได้มีแค่การเต้นรำแต่เป็นสถานที่ที่มาเรียนรู้การเป็นผู้ใหญ่ด้วยลึกซึ้งจริงๆเลยจากนี้ไปพอถึงฤดูหนาวผมต้องมาออกงานเต้นรำที่ออสเตรียซะแล้ว ทุกคนครับ พยายามเข้านะครับ
อ
น่าไปืนะครับความประทับใจนี่แหละ
ม
ค่ะ
ที่หลงเหลืออยู่ในใจของเราละ
นั่นสินะคะ
นั่นสิครับ
รู้สึกเต็มอิ่มไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
อยากลองเต้นบ้างจังเลย
หลังจากได้ชมไปทั้งหมดแล้วรู้สึกอยากจะไปออสเตรียมากขึ้นไหม ว่าไงครับ
ครับที่นั่นเป็นประเทศที่เติบโตได้อย่างงดงามมากเลยครับ
ใช่สวยงามครับสวยงามนะครับ
สวยงามมากครับใช่ครับ
อ๋อพูดอะไรหน่อยสิครับ
อืม
ผมชอบที่สามารถอยู่ในมรดกโลกได้นะครับถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นเราถึงจะเคยอยู่มาก่อนก็ต้องย้ายออกไปแต่ที่ออสเตรียนี่เขายังอนุญาตให้อยู่ต่อได้ถึงปัจจุบันไม่ต้องย้ายออกไป น่าจะไปก่อคดีจริงๆเลยที่นั่นนะครับแม่เหมาะมากๆเลยนะครับเนี่ย
อ้าว
โถ่ ครับ
จบให้มาดีๆหน่อยไม่ได้หรือไงแก
ได้เรียนรู้กันแล้วนะ
<laughs>
เอาละทีนี้ดูแผนเดินทางกันเลยดีไหมครับมาเลย
ครับ ผมมีแผนเดินทางให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะ
โอ้ย
อืมค่ะ
ครับอยู่นี่แหละครับ
โอ้ยอยากไปเข้าสังคมแบบนั้นจังเลยอะ
ไหนมาดูมัน
ครับใช่แล้วครับมาดูกันเลยครับ
นี่ครับนี่ครับ
ค่ะ